สวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า CoinEX นะครับสำหรับในการที่จะขุดเหรียญ Ergo หรือเหรียญอื่นๆที่มีให้บริการอยู่ใน Exchange CoinEX ครับ ตอนนี้ผมใช้มือถือที่เป็น Android นะครับ ก็จะเข้าไปที่ Play Store นะครับ search คำว่า CoinEX ครับ จะเป็นไอคอนสีเขียวๆนะครับ ที่อยู่อันแรกนี้เลยครับ แล้วกดปุ่ม install โอเคครับ หลังจากที่ install เสร็จแล้วครับ เราก็กดเปิดโปรแกรมขึ้นมาได้เลยครับ ในขณะนี้เราเข้ามาอยู่ในโปรแกรม CoinEX นะครับ เพื่อที่จะ ใช้ในการรับเหรียญ Ergo นั่นเองครับ ซึ่งเหรียญ Ergo นี้มีความคุ้มค่าในการขุดค่อนข้างสูง อยู่ในช่วงของ top 3 นะครับ บางทีก็ขึ้น 1 บางทีก็ไปอยู่ที่ 2 หรือที่ 3 จะสลับกับ Ethereum แล้วก็เหรียญ RVN นะครับ ใน CoinEX นี้ก็มี RVN ด้วยเช่นกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับว่าหลังจากที่สมัครเสร็จแล้วครับ ในบัญชีนี้จะมี ข้อมูลเกี่ยวกับตัวเราแค่ไหน เห็นไหมครับว่าตอนนี้ยังไม่ได้ sign in เข้าไปนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้ทำการลงทะเบียนด้วย ซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆครับ ก่อนอื่นครับ เราลองเข้าไปครับ กดปุ่ม sign up ข้างล่างครับ ใส่อีเมลส่วนตัวนะครับ เมื่อใส่อีเมลเสร็จแล้วครับ ใส่โค้ด ไปด้วยครับ เป็นโค้ดเชิญนะครับ invitation ครับ NEXGY นะครับ กดปุ่ม agree ตรงนี้ด้วยนะครับ และกดปุ่ม sign up รอสักครู่ครับ จะมีอีเมลเข้าไปที่ Gmail นะครับ แล้วใส่รหัสที่เขาส่งไปในอีเมลให้ครับ เมื่อเราเช็คที่อีเมลที่เราสมัครไว้ครับ เราจะได้ตัวเลข รหัส 6 ตัวนะครับ เราก็กรอกเข้าไปเลยครับ ทีนี้ขั้นตอนการใส่ password ครับค่อนข้างสำคัญ เราจะต้องใส่ตัวหนังสือภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับ มีตัวใหญ่ มีตัวเล็ก ผสมสัญลักษณ์ และก็มีตัวเลขด้วยนะครับ ไม่อย่างนั้นระบบจะไม่ให้ผ่านครับ เช่นนี้เป็นต้น แต่อย่าทำให้ง่ายแบบนี้นะครับ ไม่อย่างนั้นเงินในบัญชีอาจจะถูกแฮ็กหายได้ทั้งหมดครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็เข้ามาสู่ในหน้าของบัญชีของเราแล้วนะครับ ก็พร้อมที่จะใช้งานในเบื้องต้น ตอนนี้ในส่วนของ ID Verification ตรงนี้ครับ เราจะทำการยืนยันเมื่อไหร่ก็ได้ครับ เมื่อเราพร้อมนะครับ เรากลับมาที่หน้าหลักของแอปพลิเคชัน CoinEX นะครับ ทีนี้ให้สังเกตที่มุมล่างด้านขวามือครับ จะมีไอคอนชื่อว่า Assets อยู่นะครับ เราจะเข้าไปค้นหาเหรียญที่เราต้องการเอา wallet นะครับ นั่นก็คือเหรียญ Ergo ครับ กดปุ่ม Asset ครับ ในหน้านี้เราจะยังไม่เห็นเหรียญ Ergo ใช่ไหมครับ เราจึงใส่ตรงช่อง Search ครับว่า ERG นะครับ เราเห็นเหรียญ Ergo แล้วครับ เราจิ้มเข้าไปครับ ให้กดปุ่ม Deposit ครับ นี่คือขั้นตอนที่สำคัญและหลายคนหาไม่เจอนะครับว่า wallet เราอยู่ตรงไหน เนื่องจากว่ายังไม่มีการยืนยันตัวตนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ หรือจะใช้ Google Authenticator นะครับ แต่ในขั้นตอนนี้ในเบื้องต้นวิธีที่ง่ายและเร็วที่สุด ลองใช้วิธีการ By Mobile นะครับ กดปุ่มครับ จะมีการยืนยันด้วยรหัสลับ 6 หลัก เช่นเดิมครับ ส่งไปที่อีเมลที่เราใช้ในการสมัครเอาไว้ แต่ขั้นตอนนี้ก็สำคัญเช่นกันครับ เพราะส่วนใหญ่จะมองหารหัสของประเทศไทยไม่เจอ เราจิ้มตรงรหัสประเทศครับที่เป็นบวก 86 ณ ตอนนี้นะครับ ให้กดเป็นบวก 66 ให้เจอนะครับ ค่อยๆเลื่อนครับนะครับ ค่อยๆเลื่อน อย่าใจร้อนครับ เราอยู่ที่เลข 2 หลักนะครับ ถ้าเลื่อนเลยไปเนี่ย มันจะกลายเป็นเลข 3 หลักแล้วเราจะหาไม่เจอเลย เห็นไหมครับ นี่เราเจอแล้วประเทศไทย เลือก Thailand และใส่หมายเลขโทรศัพท์ของเราครับ 083 กด Confirm รอสักครู่จะต้องมี SMS แจ้งเข้ามานะครับ ให้ Copy หน้านี้นะครับ Capture ส่งให้กับแอดมินหรือใครก็ตามที่ต้องการเพื่อตรวจสอบความถูกต้องนะครับ แล้วก็กดเอามือกด Copy เลยครับ เราจะได้ Copy ตัว Wallet ของ Ergo นี้นะครับ เอาไว้ในระบบ แล้วทีนี้เราก็ส่งไปทาง Line หรือ Messenger ให้กับทางแอดมินหรือผู้ที่เกี่ยวข้อง หรือคนที่ต้องการ Wallet ของเราที่จะโอนเงินมาให้เราทำได้เลยทันทีเช่นกันนะครับ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปครับ ขั้นตอนนี้จะง่ายมาก เราจะค้นหาเหรียญ RVN นะครับ เพื่อที่จะเอา Wallet ของ RVN เช่นกันครับ เจอแล้วครับ เห็นไหมครับ หลังจากที่มีการยืนยันหมายเลขโทรศัพท์แล้ว การค้นหา Wallet ของเหรียญต่างๆ ก็จะง่ายมากยิ่งขึ้นครับ Copy ครับ เพื่อส่งต่อไปให้กับผู้ที่เกี่ยวข้องครับ